ค่ะ จอมแจมการวิชาพงษ์พานิชค่ะ รับบทเป็นจันจ้าค่ะ ตัวจันจ้าก็จะเป็นตัวละครลับที่เข้ามาสร้างสีสัน ด้วยความที่เขาเป็นผู้หญิงที่สุขุมแล้วก็จริงจังกับทุกเรื่องแล้วก็
พูดดังนิดนึงพูดดัง
อ๋อ ตัวจันจ้าค่ะ เป็นตัวละครลับที่จะเข้ามาสร้างสีสันให้ทุกคนได้สงสัยว่าทำไมเขาถึงโผล่มา แล้วด้วย character ของเขาที่มีความสุขุมแล้วก็มีอุดมคติอะไรต่างๆและความจริงจังของเขาอะค่ะ ก็จะทำให้ อี พี นั้นนะคะทำให้ทุกคนรู้ว่าแบบเมื่อจันจ้าเข้ามาจะเกิดเรื่องอะไรบางอย่างแน่นอน
ค่ะ สวัสดีค่ะ จีน่านะคะ ออนจิราจงสุวัฒน์ค่ะ ในเรื่องก็คือรับบทเป็นแฟนของแก๊งเพื่อนของโยค่ะ คนหนึ่งยังไม่บอกว่าใคร ค่ะ แล้วก็ character ก็คือจะเป็นคนแบบนิ่งๆเลยค่ะ ไม่ค่อยพูดค่ะ ก็ประมาณนี้ใช่
สวัสดีค่ะ เมวลิศราอัศวพัฒนากุลค่ะ รับบทเป็นโบวี่ค่ะ โบวี่ character ก็จะเป็นแบบแก๊งเพื่อนของโยนะคะ ที่แบบเออมีความสดใสร่าเริง เป็นแก๊งหาทำ
อันนี้คือประโยคเด็ด
ใช่ เป็นแก๊งหาทำอะไรเงี้ย เป็นเอ่อกลุ่มเพื่อนที่เชื่อเรื่อง ยู เอฟ โอ สิ่งลี้ลับอะไรเงี้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ โจ้ค่ะพลอยยุคนโรจนกตัญญูค่ะ รับบทเป็นผักหวานค่ะ ผักหวานก็จะเป็นหนึ่งในแก๊งเพื่อนของโยค่ะ ซึ่งในแก๊งเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสี่คน มีโย มีผักหวาน มีโบวี่ แล้วก็มีฉลุยค่ะ ก็คือจะเป็นคนที่คอย support เพื่อนว่าไม่ว่าโยอยากจะรู้เรื่องอะไร หรือว่าสงสัยใคร่รู้เรื่องอะไร จะไร้สาระหรือไม่ไร้สาระก็คือไปหมด support หมด แต่ในแก๊งก็จะมีคนที่คอย shot feel
อ่า
นั่นก็คือ
ฉลุยค่ะ
เออ
รับบทโดย
ก็ ปูนนะ
อ่า
ไม่ลืมชื่อเพื่อนค่ะ <laughs> ค่ะ ก็จะเป็นแก๊งที่มาสร้างสีสันให้เรื่องนี้ให้เห็นถึงเอ่อฝั่งที่เป็นมิตรภาพของ
อืม
โยที่นะ
นั่นแฟน
แน่นแฟ้น <laughs> ค่ะ character ผักหวานก็จะสดใสเหมือนกัน
อืม
โก๊ะโก๊ะเปิ่นเปิ่นค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกตาลภูษณีสาไฟใจภักดีค่ะ รับบทเป็นแยมค่ะ ก็แยมก็จะเป็นน้องสาวของพี่โยค่ะ character ก็จะมีความน่ารักสดใส มีเหตุผลมากกว่าพี่นิดนึง หรืออาจจะมากกว่า
นิดเดียว
ใช่ค่ะ
โอเค
ก็จะเป็นคนที่พี่โยจะคอยมาเล่าเรื่องที่สงสัยต่างๆให้ฟังค่ะ ประมาณนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อไมค์นะคะสายแก้วสุขุมโตรับบทเป็นแก้มใสค่ะ character หนูก็จะเป็นคนที่แบบว่าเอ่อมีความตั้งใจ มีความโฟกัสกับอะไรต่างๆค่ะก็หนูเนี่ยจะอยู่ที่ร้านตลอดร้านต้มเลือดหมูหนูเป็นคนที่แบบทำทำอาหารต้มเลือดหมู ค่ะก็ยูนิฟนะคะพิชิตาโหมหาชัยค่ะรับบทเป็นเกียวซ่าค่ะ ก็เกียวซ่าในเรื่องนะคะ ก็จะมีความซ่าสมชื่อเลยค่ะ ทั้งการแต่งตัวทรงผมท่าทางทุกอย่างซ่าหมดเลยค่ะ
อันนี้เราแบ่งเป็นสองแก๊งนะคะใช่ไหมคะหรือว่า
จะเป็นแก๊งมหาลัยแล้วก็แก๊งอพาร์ตเมนต์ค่ะ
หนูเป็นหลุมดำ
<laughs>
แล้วอย่างนี้เวลาร่วมเข้าซีนหรืออะไรอย่างเงี้ยจะเข้าร่วมร่วมกัน
ไม่
หรือว่าแบบ
ไม่เนาะก็จะมีถ้าอย่างเราก็จะมีเจอกันมีเนี่ย
ใช่
แก๊งเพื่อนของโย ส่วนอันนี้
ก็เป็น
แก๊ง
ใช่
ในนี้การถ่ายทำเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศสนุกไหมหรือว่าแบบปวดอะไรอย่างเงี้ยไหม
สนุกไหม
สนุกมากรู้สึกว่ากองนี้ชิลมากๆ
จริง
ใช่ค่ะ
เป็นเพื่อนกันหมด
ใช่
ก็เลยแบบมากองทุกทีก็แบบเหมือนมามาคุยมาเล่นอะไรอย่างงี้
ชอบตี้แก๊งนี้เขาชอบตี้บอร์ดเกมกัน เล่นเกมหาทำไปเรื่อย
เห็นเมื่อกี้สัมภาษณ์มาทุกคนคือเล่นบอร์ดเกมหมดเลยใช่ไหม
เพราะบอสบอส
บอส
บอสบอสกับ
บอสเป็นคนเอามาเผยแพร่
อืม
ใช่
คือเวลาว่างก็คือเล่นบอร์ดเกม
จะมีอย่างวันที่แบบเราละลายพฤติกรรมกันนะเนาะก็มีเล่นแบบ werewolf เล่นอะไรอีกวะวันนั้น เล่นหลายเกมปะจำไม่ได้อะจำไม่ได้จำไม่ได้จำไม่ได้ขอโทษคุยกับออกแนวคุยกับเพื่อนแล้วเอออะไรอีกนะถึงไหนละ
Werewolf
เกม
ถึง werewolf อืม
ก็คือเริ่มต้น
ใช่ค่ะ
น้องบอสใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ ตอนแรกอ่ะเราเราเริ่มจากละลายพฤติกรรมก็แบบหาบอร์ดเกมมาเล่นกันอะไรเงี้ยสักพักหนึ่งมันจะมีคนติดใจ จะชอบแบบนัดในไลน์กลุ่มอะไรเงี้ยกลุ่มรวมว่าเออไปเล่นบอร์ดเกมกันไหมอะไรอย่างงี้คนนั้นคือ
บอส
แต่พอแต่พอนัดกันเรียบร้อยแล้วอะค่ะ บอสมาบอกว่า
บอสไม่ว่าง
ไม่ไม่ว่างแล้วไม่ไปแล้วนะ
แมวป่วย
อะไรอย่างเดียวป่วย
แล้วการร่วมงานกับผู้กำกับพี่แชมป์เป็นยังไงบ้างคะนอกจากชิลแล้วเรายังได้อะไรเพิ่มเติมไหม
พี่แชมป์ดุไหมคะ
เขาสอน
โอ้โห ไม่
ไม่ดุเลยค่ะ
ไม่ดุเลย ไม่มีตรงไหนที่น่ากลัวเลย
เอาจริงๆมันเป็นรู้สึกว่าแบบมันเป็นความสบายใจที่ที่
เหมือนเป็นพ่อคนหนึ่งที่เราก็เรียกเขาว่าพ่อพ่อพ่ออย่างงู้นพ่ออย่างนี้
<chuckles>
คือพี่แชมป์จะชอบให้ improvise improvise บทแบบ คือไม่ได้มี fix ตายตัวว่า character ต้องเป็นยังไงแบบเขาจะพัฒนา character ตัวละครมาจากนิสัยของแต่ละคนด้วยซ้ำอะค่ะ
ใช่ค่ะ
มันก็เลยง่ายต่อการทำงานด้วย
เลยคิดว่าเรื่องนี้แบบตลก comedy happy มันก็เหมือนตัวพี่แชมป์เลยที่แบบ happy ตลอดเวลาแล้วก็ตลกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างนี้เราคนดูจะได้รับอะไรกลับไปจากซีรีส์เรื่องนี้บ้างคะ
คิดว่าแน่ๆเลยต้องได้รอยยิ้มเป็นอย่างแรก
อืม
กับความอุ่นใจ
ความสุข ความสนุก ความ
สุขภาพจิตดี
คลยดสุขภาพดี สุขภาพดีด้วยปะไม่ใช่
สุขภาพจิตดีสุขภาพกายก็ดีไปด้วย
อ่า
อืม
ถูกต้อง มีอะไรไหมคะฝั่งนี้
เออมีฝั่งนี้อยากเมาส์อะไรบ้างไหม
เมาท์คนอื่นนะ <laughs>
อ่ะ กับการร่วมงานกับพี่แชมป์ก่อนเออ
เมาส์คนที่ไม่อยู่ตรงนี้
เออ
กับร่วมงานกับพี่แชมป์อะค่ะมีความยากง่ายหรือว่าอยากเมาอะไรพี่แชมป์บ้างไหม
ก็ร่วมงานกับพี่แชมป์ก็สนุกค่ะว่าเราก็เหมือนเคยเคยเจอกันมาแล้ว
ค่ะ อ่า
แล้วก็ มีความสนิทกันพอเข้าพอเข้าซีนอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้มีความกดดันมากขนาดนั้นแล้วพี่แชมป์ก็ไม่ไม่ดุเลย
หืม ไม่ดุเลย
ไม่ดุเลย
ก็พี่แชมป์ก็เปรียบเสมือนพ่อของทุกคนเลย <laughs> ในกองก็คือแบบว่าเหมือนกับเขาจะเป็นแบบดูแล take care ทุกคนดีมาก แล้วก็ ไม่ดุนะคะในกองไม่ดุเลย
แต่หนูชอบกองนี้ตรงที่ของกินอร่อยค่ะ
อร่อย
เออใช
เยอะมากเยอะด้วย
แล้วเวลาไปบ้านพี่แชมป์อ่ะ
่
แฟนพี่แชมป์ชื่ออะไรนะ
พี่แพทพี่แพท
แพทพี่แพท พี่แพทพี่แพทจะชอบตำส้มตำปูปลาร้าให้กิน
อืม
คือไปทุกครั้งก็ต้องได้กินทุกครั้ง
ต้องได้กิน
ใช่คือแล้วมันแซ่บนัวมาก มีใครไม่เคยมีใครไม่เคยกินปะ
บางทีก็ไม่มีอะไรไป
ยังไม่เคย
จริงเหรอ
ยังไม่เคย ยังไม่เคย
ตายแล้วเธอพลาด เธอพลาดมาก
ต้องลองอ่ะ
เธอพลาดมากกองนี้ตำส้มตำอร่อยมาก
โอเค
เห็นว่า teaser ออกไปแล้วได้ดูแล้วหรือยังคะ
ยังเลย
ออกไปตอนสิบโมง นี่สิบเอ็ดครึ่งยังไม่ได้ดูเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
<laughs>
อ่ะแล้วมีความคาดหวังยังไงกับตัวของซีรีส์เรื่องนี้บ้างสำหรับเด็กๆทุกคนเลย
พอสมควร <laughs> คาดหวังอยู่ เพราะว่าผลงานที่ผ่านมาของพี่แชมป์ก็
ใช่ใช่
ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จอยู่แล้ว เราก็เลยคิดว่ามันมีแฟนคลับที่คอย
อืม
support พี่แชมป์อยู่แล้ว แล้วก็ รวมถึง คือ เพลงประกอบด้วยเนาะเห็นหน้าพี่บอยพอดี
<laughs>
เห็นหน้าพี่บอยพอดี เพลงประกอบก็เพราะมากด้วยค่ะ
อืม
อยากให้ทุกคนลองฟังลองติดตามกันนะครับ
ใช่ค่ะด้วยความที่แบบเหมือนเรา มาแสดงอะไรเงี้ยทุกคนเต็มที่อะไรเงี้ยก็ จริงๆมันก็คาดหวังลึกๆเพราะว่าทุกคนเต็มที่อยากให้มันแบบออกมาดีแล้วก็คิดว่ามันมันก็น่าจะออกมาโอเคมากค่ะ
รอดูยังไม่ได้ดูเหมือนกัน
ยังไม่ได้ งั้นก็คือเดี๋ยวเราจะต้องเรื่องเรื่องนี้เราจะต้องได้รับความรอยยิ้มแล้วก็ความสุขกลับไปแน่นอน
แน่นอนเลยค่ะ
ใช่
งั้นเดี๋ยวให้ทุกคนฝากซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็ฝากช่องทางการติดตามของตัวเองด้วยแล้วก็ของซีรีส์ด้วยนะคะ
ไล่มาเลย
อ๋อ เอ่อซีรีส์ก็จะ on ในวันแห่งความรักนะคะ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้กุมภาพันธ์
ใช่ใช่
กุมภาพันธ์นี้ค่ะ สี่ทุ่มสี่สิบห้าค่ะ แล้วก็ติดตามหนูได้ที่ Instagram I am not perfect girl ค่ะ
สะกดให้หน่อยได้ไหม
I A M N
ยาวซะด้วย
O T P E R F E C T G A L ค่ะ
อืม
ค่ะ ยังไงก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะทุกคน ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ ไอ จี นะคะก็ จีน่าจีค่ะ J I N A J I ค่ะ
อ๋อ <laughs> ค่ะ ก็วันวาเลนไทน์นะคะ ก็อยากฝากซีรีส์เรื่องนี้ให้เป็นของขวัญ ไม่ว่าจะของตัวเองหรือของคนรักดูด้วยกันก็ได้ค่ะ ให้แบบเออมีความสุขอะไรอย่างงี้ค่ะ ฝาก ไอ จี ค่ะ melissa จุด a ค่ะ M A Y R I S A dot A ค่ะ
เกมอีกแล้ว ค่ะก็ on ทาง เอาใหม่คัดซีรีส์อายุมั่นขวัญยืนนะคะ หรือว่าพัน Years Old จะ on air ทางช่อง สาม นะคะ ทุกวันพุธเวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้าหรือว่าดูย้อนหลังได้ที่ วี ที วี เวลาห้าทุ่มครึ่งนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับซีรีส์เรื่องนี้มาก ๆ เลยค่ะ ฝาก ไอ จี ด้วยนะคะ ชื่อโมโจซังค่ะ M O J O S U N G ค่ะ
ค่ะ ก็ขอฝากซีรีส์เรื่องอายุมั่นขวัญยืน One Thousand Years Old ด้วยนะคะ on วันแรกวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ค่ะ ทางช่องค่ะทางช่องสามทางทางช่องสามนะคะสี่ทุ่มสี่สิบห้าค่ะ แล้วก็ดูย้อนหลังที่ วี ทีวีห้าทุ่มครึ่งค่ะ
วี ทีวี
ฝาก ไอ จี ด้วยนะคะ L U K T A A N underscore P S N S ค่ะ
ก็ บอก วันเวลาไปแล้วเนาะแต่ก็บอกว่าใครที่เครียดจากการทำงานเนี่ยก็ขอให้ลองเปิดใจดูซีรีส์เรื่องนี้ดูนะ เพราะว่าถ้าดูแล้วอ่ะก็จะมีรอยยิ้ม ใช่ไหม
ไหนยิ้มยังไง
ใช่ก็จะมีแบบความสุขอาจจะแบบ ถ้าถ้าสนุกมากก็แฮชแท็กได้นะคะในทวิตเตอร์
ดีนะไม่มีความสุขและความเจริญด้วย
แฮชแท็กว่า หนึ่งพัน Y O ค่ะ หรือว่าอายุมั่นขวัญยืนค่ะ
ค่ะก็พูดกันไปกันหมดแล้วนะคะ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็ฝากฝากติดตามพี่ๆนักแสดงทุกคนแล้วก็น้องๆด้วยก็ฝากหนูด้วยค่ะ underscore U N I I S ค่ะ ไอ จี
เย้
ขอบคุณค่ะ